สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหา ลุงต้อมเนาะคะเนาะลุงต้อมเพิ่นสิส่งค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิส่งขอเอากระปูจิกเนาะค่ะเนาะ สิได้เลขดีได้เลขตัวใดก็ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะกลับไปเบิ่งคลิปลุงต้อมส่งเอากระปูเจกพร้อมๆกันเลยค่ะ
กำลังจุดธูปจุดเทียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กลางเว้นครับท่านผู้ชม มาตอนกลางเว้นเงียบๆครับผม มีสมาธิเนาะครับเนาะ ใส่ผ้าขาวหนึ่งผืน ผ้าแดงหนึ่งผืนเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ มัดหัวครับ
ลุงต้อมเพิ่นกำลัง ทำพิธีค่ะท่านผู้ชมกำลังทำพิธีขอเอาเนาะคะเนาะ ทองมีสามดาวก็สิบ่เสียงดังเป็นการรบกวนลุงต้อมค่ะท่านผู้ชม กำลังสื่อสารเอากับปู่เจก
ลุงต้อมกำลังทำพิธีครับ
ลุงต้อมเพิ่นกำลังลุก
ปูแล้วนะครับ
เข้าไปสื่อสารไกลๆกับท่านผู้ชม ปู่เจกให้เขาไปสื่อสารไกลๆกับท่านผู้ชม เข้าไปใกล้ชิดเลยค่ะท่านผู้ชม
โปรดพุ่มลูกหลานเด้อปู่เจก อากงอาแปะ
703
บอกเลยเด้อครับ อะไรก่อนนะครับ
70325
70325
25
แม่นแท้ตัวเนาะปูเนาะ โอ้
70325ล่าง
25ล่าง
703
70325ล่าง
25
ปูอยากได้หยังบ่คันถ้าออกตัวนี้ถือตัวนี้ครับ ปูสิเอาหยังครับ
เอาดอกไม้น้ำแดงปกติขนม
ดอกไม้น้ำแดงเนาะครับเนาะ
ดอกไม้น้ำแดง
ปูบอกเลยครับ ออกมาแล้วครับ
ออกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ออกแล้ว
ออกแล้วค่ะ
เพิ่นให้อยู่บ่
เพิ่นให้อยู่ครับ เพิ่นให้อยู่ว่าหั่นน่ะนะ อันเลขล่าง25
แม่น
รอเก่านะ
อยู่ข้างล่างบ่ครับ
อยู่ที่นั่งข้างล่างตั้ง
อืม
เป็นรัชกาลที่เก้านะ
ครับ
ตั้ง คันตั้งมันสิมาที่ปล่อยไป190นะเพราะว่า
ครับ
พอลวงมาก่อนนี่พอลวงลง
โอ้ครับ
รัชกาลที่เก้าลง คือตั้งในขันเลยนะเหรียญนะ
ครับครับครับ
เหรียญห้า
เหรียญตั้งอยู่ในขัน
เหรียญตั้งในขันเลยเหรียญห้าแต่เป็นของรอเก่า
ครับ
รัชกาลที่เก้านะ
ครับ
อืม
คันว่ามาตั้งก่อนแบบว่าบ่ถิ่มตัวเก่าที่ปล่อยไป
โอ
อ
190 คิดว่า
้
ื
นะ
ม
อืม
คันเราเหยียบไว้ตัวนั้นแต่ตัวนี้พอแล้วเราก็ต้องให้เนาะ
ครับก็กันไว้นำเนาะตัวนั้นเนาะ
ก็กันไว้เพราะว่าตัวแรกนั่น
กันไว้
ครับ ตัว190ก็กันไว้นำตัวนี้703แม่นบ่
703นี่
มาใหม่ๆเลย
มาใหม่ๆ
มาใหม่ๆล่างเท่าใดก็
ครับ
25ล่าง
25 ครับ
25 ล่างบ่
ครับล่าง
แม่น
ล่างหรือบนเออ
25
ล่าง25
ลุงต้อมเพิ่นก็ฮ้องออกมาว่า25
อืม
703ฮ้องออกมาเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม
อัน
ฮ้องบอกเลย
ลุงต้อมอยู่ในใต้พื้นดินหม้องนี้เนาะ
อยู่ใต้พื้นเห็นเหรียญเหรียญห้าเหรียญเดียวแล้วก็ตั้งหันหน้ามาใส่
โอ้
แต่เป็นในหลวงรเก้า
ในหลวงร9
เออ
ครับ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 
อืม
เหรียญ5ครับ
ในหลวงลง
ครับครับ
เออ
นี่เนาะโอ้ยลุงต้อมเพิ่นปู่แจ็คเพิ่นปู่เจ๊กอากงเพิ่นให้ลูกหลานเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
อืม เออ อืม
ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งนอก
ครับ
มันเข้าก็ได้นั่นล่ะ
อืม
ครับ ถ้ามีโชคมีลาภครับเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มาแบบเงียบๆครับท่านผู้ชม
เออมันบ่คุกคักหลายคนนะ
ครับ บ่อันมาบ่หลายคน
อ่า
นะครับมื้อนี้
ปู่เจกเพิ่นให้เด้อค่ะท่าน
พอเที่ยงก็
อืม
ผู้ชม
ติดธุระเนาะครับเนาะก็บ่ได้มา
เออ
เพิ่นให้
ก็มีแต่
บ่เป็น
แล้ว
บ่าวแอม
หยังเออ
ท่านผู้ชม
ครับ
ติดธุระอยู่
ก็นัดกันไว้แล้วล่ะครับแต่เพิ่นนั้นติดภารกิจด่วนก็เลยบ่ได้มาครับท่านผู้ชม
อืม แต่ว่าเราสิย้ำตัวเก่าอยู่เพราะว่ามันพางมา2-3แถวอยู่
ตกเก่าอยู่ อืม
ในคานนั้นเออ
ครับครับครับ
อืม
พางมาแต่เก่าก็เห็นอยู่ เจ็ดก็เห็นอยู่
อืม
แต่ว่าเทื่อแรกเลยสิเห็นเหรียญตั้งเลยในขันนะแต่เป็นของรัชกาลที่เก้าคันว่ารัชกาลที่เก้าก็หมายถึงที่ปล่อยไป1190นั่นล่ะ
ครับครับครับ
เออเพราะว่าเราบ่ทิ่มตัวเก่าเนาะ
อืม
ครับ
เออ
อืม
อันลุงต้อมครับเพิ่นมาเว้าเพิ่นมาสิงร่างลุงต้อมเลยแม่นบ่ครับ
เพิ่นมาเข้าเลยแบบเพิ่นมาเลยเพิ่นให้ในหลวงมา
โอ้ครับ
เออ มาอัญเชิญมา ก็
แต่
อืม
นั่งในขันเลยหันหน้ามาใส่เลย
เพิ่นนั่งในขันโอนั่นบ่ครับ
เออในโป๊ะนี่ล่ะในขันนี่ล่ะ
โอในกระโปในขันนั่นน่ะ
เออ
ในขัน
อืม
เพราะว่า
น่ะเขาเอิ้นขันนั่นน่ะ
ในขันนั่นล่ะ อันในหลวงรเก้าลง
อืม
บัดนี้ก็ต้องเพิ่นให้ขยับไปข้างในคือ ลงนำเพิ่น
โอ้ครับครับ
เพิ่นให้รเก้าก่อนแล้ว
อืม
โอ้
เพิ่นเป็นกษัตริย์เนาะ
ครับครับครับ
อืม
เห็นบอกเพิ่นจั่งให้ยับเข้าเออจั่งเข้าไปข้างใน
อืม ครับครับบาดนี้เพิ่นก็มาสิงร่างลุงต้อมบ่ครับ
เออเพิ่นก็จั่งมาเข้าให้เออ
อืม
อืม
ตอนที่เว้าออกมา
มื้อแลงก็สิย้ำเพราะว่ามันมีเลขซ้อน
โอ้มีเลข
เลขซ้อนกันนะเออ
อืม ครับครับครับ
อืม
แต่703เนี่ยเนาะ
703เพิ่นฮ้องบอกเลยค่ะ
ฮ้องบอก
เออ
ท่านผู้ชม
เลยเด้
บ่
ลุงต้อมบ่ฮู้ยินบ่ฮู้สติเลยแม่นบ่
ฮ้องบอกเลย
บ่
นั่นครับผม
ว่าแต่เพิ่นบ่บอกนะ
ครับเพิ่นบอกอยู่703 ล่าง25 ครับ
ล่าง 25
โอ้
เพิ่นบอกเว้าไว้จังซี่ครับลุงต้อม
อืม
โอ้
อืม
ผู้เพิ่นส่งนี่ลุงต้อมส่งนี่จะบ่ฮู้เรื่องเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
บ่
ก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงต้อมหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขกับปู่เจก
สาธุโปรดภายลูกหลานแหน่เด้อ
ครับ
อืม
ที่ส่งให้บ่าวแอมเราทงเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นให้703คัน703คัน3นี่ มันสิมาเกี่ยวกับฝันคือกันตัวเมื่อคืนเออมันมาเข้ากับความฝัน
เกี่ยวกับฝันเนาะ แม่น
โอ้เพิ่นมาเฮาไปแล้วมาส่งเอาอีกเนาะทางเทิงพุ่นลุงต้อม
มา คนสิมาหลายแรง
คนมาหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าคันอันนี้ก็ปกตินะ
โอ้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เออแล้วแต่เพิ่นก็สิบ่ห้ามดอก
อืม
อืม
ก็เราก็ได้สังเกตการณ์ไปมันเราก็สิได้
ครับครับ ครับครับครับพุ่นย่างมา
ซ้อมเอา
หยาบๆอยู่พุ่น <laughs>
อืม
เออ
ครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงต้อมหลายๆเด้อครับเด้อ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่ปู่เจก เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะลุงต้อมเพิ่นส่งได้ ฮ้องบอกมาเลยค่ะท่านผู้ชม ลุงต้อมฮ้องบอกมาเลย 70325 พอออกจากทรงแล้วลุงต้อมว่า ปู่เจ๊กได้บอกอยู่บ่ว่าซั่น ลุงต้อมบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ปู่เจ๊กเพิ่นเข้าสิงเข้าร่างลุงต้อม เพิ่นฮ้องบอกมา 70325 ล่าง 25 ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2565 เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ